การพาย่างชมบรรยากาศยามแลงนะทุกคนนะ ยามเย็นนะคะทุกคนค่ะ ยามแลงอะลีพี่น้องค่ำแล้วนะ บรรยากาศ ค่ำแล้วพี่น้องประมาณหกโมงกว่าแล้วนะทุกคน เดินชมบรรยากาศสำรวจจักหน่อยนะคะทุกคนค่ะนะ สำรวจบรรยากาศจักหน่อยพี่น้องนะคะ ดอกไม้บานเต็มต้นเลยนะคะทุกคนนะ ดอกไม้สีเหลือง ยามเย็น เน็บดอกไม้สีเหลืองพี่น้อง โอ้ ดอกไม้สีเหลืองบานเต็มเลย หน้าบ้านนะคะทุกคนเน็บคลิปนี้เน็บสีเหลืองพี่น้อง นะคะ ดอกสวยงามมากมายนะคะ สีเหลืองบรรยากาศยาม ยามแลงพี่น้องเนาะสาวเดือนพาพี่พาน้องมาสำรวจ บรรยากาศ ท่ามกลางเสียงจักจั่นเรไรนะคะ ทุกคนค่ะนะ นะคะ โอ้บรรยากาศด้านหลังนะคะ ทุกคนนะ มืดแล้วเลยเด้อพี่น้องค่ำแล้ว มืดค่ำแล้วแหละพี่น้องเอ้ย กำลังสิมืดแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนนะ บรรยากาศ ยามเย็น ลมพัดดีบรรยากาศดีนะทุกคนนะ ดอกลีลาวดีนะคะ ทุกคนค่ะนะ ลีลาวดี เก็บดอกลีลาวดีก่อนพี่น้องนะ หอมพี่น้องหอมลาย เสียงไก่คันพี่น้องเสียงไก่คัน ไก่ขันยามแมลง นะคะ ไก่ขันยามแมลงพี่น้องป้องปลายนะคะ อืม กำลังกลับบ้านนะทุกคนนะ กลับห้อง พาชมบรรยากาศเลาะ ห้องเช่านะทุกคนค่ะนะ อากาศยามเย็นจะทุ่มนึงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนะคะ ชมดอกไม้ยามคืนพี่น้อง ยามเย็น เป็นช่อเลยพี่น้องช่อใหญ่เลยนะคะ ดอกไม้สีสวยมากมายนะคะทุกคน ลมพัดเย็นพี่น้องตอนนี้ เย็นดีมากนะคะ ทุกคนได้ ดอกไม้ได้ดอกไม้อัน เหลืองมาเหน็บหูนะทุกคนดอกใหญ่แฮง นะคะ เหน็บเพื่อมีสีสันจังหน่อยนะคะ ทุกคนนะ อุ้ยดอกบานใหญ่พอแห้งคักพี่น้อง ใหญ่แห้งใหญ่คัก คลิปนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน เข้าห้องพี่น้องเลยนะคะ ไปสำรวจมาแล้วก็เข้าห้องกันนะคะ พักอ่า พักจักหน่อยพี่น้องนะคะ เอาดอกไม้แช่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะทุกคนนะ ลีลาวดีทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะคะ โอ้ยดอกไม้แม่ ดอกใหญ่คักขนาดเลยพี่น้องนะ ใส่อ่าใส่เน็บดอกไม้เพื่อมีสีสันนะทุกคนนะ สีสันนะคะทุกคนค่ะ ชื่อว่าดอกอย่างสาวเดือนกับบลูนะ ดอกใหญ่แห้งนะทุกคนนะ ดอกอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็สวยงามบ่ฮู้ชื่อเพิ่นพี่น้องผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์นะ อ่าเข้ามาได้เนาะพี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะนะ พาชมบรรยากาศยามแลงแล้วพี่น้องมื้อนี้โอเคแล้วนะทุกคนค่ะนะสำรวจนิดๆหน่อยๆอ่าบ้านเช่าสาวเดือนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ วันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเด้อทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ มื้อนี้ก็โอเคแล้วเนาะทุกคนนะชมบรรยากาศ สาวเดือนพาย่างชมบรรยากาศ ชมวิวนะคะ ทุกคนค่ะนะ สำรวจ ธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ